สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหุ้นกลุ่มสุขภาพใหญ่ ๆ ในสหรัฐนะคะ มีข้อมูลที่น่าสนใจรวบรวมมา แปด บริษัทเด่น ๆ เลย
ครับ สวัสดีครับ
เราจะมาดูกันว่าแต่ละที่เขาทำอะไร มีจุดแข็งยังไง จุดอ่อนตรงไหน แล้วใครแข่งกับใครบ้าง
ครับผม เพื่อให้เห็นภาพรวมเนาะของภาคส่วนที่สำคัญมาก ๆ ส่วนนี้
ใช่ค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ มีทั้งประกัน ทั้งยา เครื่องมือแพทย์ หุ่นยนต์ผ่าตัด โห ครบมาก
ครับผม เริ่มที่ไหนก่อนดีครับ
เอาเจ้าใหญ่สุดก่อนเลยไหมคะ United Health หรือ U N H
อ๋อ UNH นี่ใหญ่จริงครับ ใหญ่สุดในสหรัฐเลย
เขามีสองส่วนหลักๆ ใช่ไหมคะ ประกัน United Healthcare กับบริการข้อมูล Optum
ใช่ครับ คือ Optum นี่ก็ทำพวกข้อมูลสุขภาพเทคโนโลยีแล้วก็บริการอื่น ๆ ส่วน United Healthcare ก็คือฝั่งประกันสุขภาพโดยตรง รายได้หลักๆ ก็มาจากเบี้ยประกันนี่แหละครับ มหาศาลเลย
จุดแข็งเขาก็ชัดเจนเรื่องขนาดเนาะ เครือข่ายใหญ่ แล้วก็มี สอง แพลตฟอร์มหนุนกัน
ครับ แต่ก็น่าสังเกตว่าธุรกิจเขาเอ่อยังพึ่งตลาดสหรัฐเป็นหลักมาก
อืม ก็มีความเสี่ยงเรื่องกฎระเบียบด้วยหรือเปล่าคะ
ๆ แน่นอนครับ กลุ่มสุขภาพเนี่ยเรื่องกฎระเบียบเป็นเรื่องใหญ่ตลอดเวลาอยู่แล้ว โดยเฉพาะในสหรัฐ
ค่ะ ต่อมาที่ Johnson and Johnson หรือ JNJ อันนี้เก่าแก่มากแล้วก็คุ้นเคยกันดี
ใช่ครับ JNJ นี่แบบว่าอยู่กับเรามานาน ของใช้ในบ้านก็มีเยอะ Johnson's Baby Listerine งี้
แล้วก็มีเครื่องมือแพทย์อย่าง Contact Lens Acuvue หรืออุปกรณ์ผ่าตัด Ethicon
ครับ แล้วก็ยาอีก Remicade Xarelto พวกนี้ จุดแข็งก็คือแบรนด์ที่คนเชื่อถือ และพอร์ตธุรกิจก็หลากหลาย กระจายความเสี่ยงได้ดี
แต่เหมือนช่วงหลังๆมีประเด็นเรื่องคดีความเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นความเสี่ยงสำคัญ โดยเฉพาะคดีแป้งเด็กที่ยืดเยื้อมานาน
แล้วก็เรื่องสิทธิบัตรยาหมดอายุด้วยไหมคะ
มีครับ ยาสำคัญบางตัวก็ใกล้จะหมดสิทธิบัตรแล้ว อันนี้ก็กระทบคู่แข่งเยอะเลย ทั้ง Pfizer Merck ในกลุ่มยา หรือ Medtronic ในกลุ่มเครื่องมือแพทย์ที่แข่งกับธุรกิจเครื่องมือแพทย์ของ JNJ
อ๋อค่ะ พูดถึงยาที่มาแรงมากๆตอนนี้ก็ต้อง Eli Lilly นะคะ LLY
อืม LLL นี่ร้อนแรงจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะยาเบาหวานกับลดน้ำหนัก Mounjaro กับ Zepbound
ใช่ค่ะ ที่เป็นข่าวเยอะๆ ทำให้มูลค่าบริษัทพุ่งไปสูงมากๆเลย
ครับ เป็นตัวเปลี่ยนเกมเลยจริง ๆ แต่ก็นั่นแหละครับ มันก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน คือการที่บริษัทพึ่งพายาแค่ไม่กี่ตัวมากเกินไป
คู่แข่งก็ดุเดือดมากด้วยอย่าง Novo Nordisk ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สองเจ้านี้แข่งกันหนักมากในตลาด จี แอล พี วัน
ค่ะ ขยับมาที่ไฟเซอร์บ้าง PFE นี่ทุกคนรู้จักดีจากวัคซีนโควิด Comirnaty เนาะ
ครับ แล้วก็ยาพักสโลวิดด้วย ช่วงนั้นรายได้มหาศาลเลย
แต่ตอนนี้ยอดขายกลุ่มโควิดก็ลดลงเยอะแล้ว
ครับ ลดฮวบเลย ตอนนี้เขาก็พยายามเสริมทัพ อย่างล่าสุดก็ไปซื้อ Seagen มา เพื่อเพิ่มพอร์ตยามะเร็ง
อืม แล้วไฟเซอร์มีความท้าทายเรื่องสิทธิบัตรเหมือนกันไหมคะ
มีครับ อันนี้เป็นประเด็นใหญ่เลย คือสิ่งที่เรียกว่าหน้าผาสิทธิบัตร หรือ patent cliff
หน้าผาสิทธิบัตร
ครับ คือยาสำคัญสำคัญที่ทำรายได้เยอะๆ อย่าง Eliquis ที่พัฒนาร่วมกับ บี เอ็ม เอส หรือยา Ibrance เนี่ย มันกำลังจะหมดอายุสิทธิบัตรในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า
อ๋อ ก็ต้องรีบหาตัวใหม่มาทดแทนรายได้ส่วนนี้
ใช่ครับ ต้องเร่งพัฒนานวัตกรรม หรือหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ มา ไม่งั้นรายได้หายไปเยอะเลย แถมยังมีแรงกดดันเรื่องราคายาอีก
ฟังดูคล้ายๆกับ Merck หรือ MRK ไหมคะ ที่มี Keytruda เป็นดาวเด่น
มีส่วนคล้ายกันมากครับ Merck นี่พระเอกคือคีทูดาจริง ๆ เป็นยาภูมิคุ้มกันบำบัดรักษามะเร็งที่ประสบความสำเร็จมาก
ทำรายได้เยอะขนาดไหนคะ
ๆ โอ้โห เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้รวมบริษัทเลยนะครับ มาจากคีทูดาเป็นหลัก
โห เยอะมาก
ครับ ถึงแม้จะมีวัคซีนการาซิลช่วยด้วย แต่การพึ่งคีทูดาสูงขนาดนี้ก็เป็นความเสี่ยงใหญ่เหมือนกัน โดยเฉพาะเมื่อสิทธิบัตรจะหมดราวๆปี สองพันยี่สิบแปด
คู่แข่งในตลาดนี้ก็มีรออยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ หลักๆก็ บี เอ็ม เอส ที่มียา Opdivo ซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกัน
ค่ะ อีกบริษัทที่เจอเรื่องสิทธิบัตรเหมือนกันคือ AbbVie หรือ ABBV ใช่ไหมคะ ที่แยกมาจาก Abbott
ครับผม AbbVie นี่ดังมาจาก Humira ยารักษาโรคภูมิคุ้มกัน ที่เคยขายดีที่สุดในโลกเลยนะ
แต่ตอนนี้ Humira ก็เริ่มเจอคู่แข่งยาเลียนแบบแล้ว
ใช่ครับ พวก Biosimilars เริ่มเข้ามาแล้ว ตอนนี้ AbbVie ก็พยายามดันยาตัวใหม่อย่าง Skyrizi กับ Rinvoq ขึ้นมาแทน
และเขาก็ไปซื้อ Allergan มาด้วย ได้ Botox มาเสริมทัพ
ครับ การซื้อ Allergan ก็ช่วยเสริมธุรกิจความงาม แต่ก็แลกมากับภาระหนี้สินที่ยังต้องจัดการอยู่
ความท้าทายหลักๆ ก็คือผลกระทบจาก Biosimilars ของ Humira กับเรื่องหนี้สินนี้เอง
ใช่ครับ แล้วก็ยังต้องแข่งกับเจ้าอื่น ๆ ในตลาดภูมิคุ้มกันอย่าง JNJ หรือ Novartis ด้วย
ค่ะ ทีนี้เปลี่ยนแนวมาดูฝั่งที่ไม่ใช่ยาโดยตรงบ้าง Thermo Fisher Scientific หรือ TMO
อ๋อ TMO นี่เป็นผู้นำด้านเครื่องมือวิทยาศาสตร์ อุปกรณ์แลบอะไรพวกเนี้ยครับ
เหมือนเป็นผู้สนับสนุนงานวิจัยให้กับบริษัทยาหรือสถาบันวิจัยต่างๆ
ประมาณนั้นเลยครับ คือขายตั้งแต่เครื่องมือวิเคราะห์ น้ำยา สารเคมีไปจนถึงบริการรับจ้างผลิตยา หรือ ซี ดี เอ็ม โอ
จุดแข็งก็น่าจะเป็นความหลากหลายของสินค้าบริการแล้วก็มีรายได้ต่อเนื่องจากพวกของที่ต้องใช้ซ้ำๆ
ใช่ครับ พวกวัสดุสิ้นเปลืองนี่เป็นรายได้สม่ำเสมอเลย แต่ข้อเสียคือธุรกิจเขาก็อ่อนไหวตามงบวิจัยและพัฒนาของลูกค้าเหมือนกันนะ ถ้างบ อาร์ แอนด์ ดี ลดลงยอดขายเขาก็อาจจะกระทบ
แล้วก็เหมือนเขาโตมาจากการซื้อกิจการเยอะมากด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ซื้อเยอะมาก ต้องบริหารจัดการ Integration ให้ดี คู่แข่งสำคัญสำคัญก็อย่างเช่น Danaher
ค่ะ มาถึงบริษัทสุดท้าย Intuitive Surgical หรือ ISRG อันนี้เกี่ยวกับหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด
ใช่ครับ ISRG เป็นผู้บุกเบิกเลยครับ กับระบบหุ่นยนต์ดาวินชีที่เราน่าจะเคยได้ยินชื่อกัน
ค่ะ ช่วยให้ผ่าตัดแผลเล็ก แม่นยำขึ้น
ครับ จุดแข็งคือเป็นผู้นำตลาด ครองตลาดมานาน มีฐานลูกค้าโรงพยาบาลติดตั้งเครื่องอยู่ทั่วโลก แล้วก็มีรายได้ประจำจากเครื่องมือที่ใช้แล้วทิ้งในการผ่าตัดแต่ละครั้งด้วย
แต่ก็ดูเหมือนจะพึ่งพาระบบดาวินชีเป็นหลักเลยไหมคะ
ก็น่าสนใจตรงนั้นครับ ถึงแม้เขาจะพัฒนารุ่นใหม่ออกมาเรื่อยๆ แต่ธุรกิจหลักก็ยังวนเวียนอยู่กับดาวินชีเป็นส่วนใหญ่
ตอนนี้มีคู่แข่งเข้ามาบ้างหรือยังคะ
เริ่มมีแล้วครับ โดยเฉพาะรายใหญ่อย่าง Medtronic หรือแม้แต่ JNJ เองก็กำลังพัฒนาระบบหุ่นยนต์ของตัวเองเข้ามาท้าชิงแล้วเหมือนกัน
โหฟังดูแล้วเนี่ยกลุ่มธุรกิจสุขภาพนี่มันมีความหลากหลาย แล้วก็เปลี่ยนแปลงเร็วมากๆเลยนะคะ ทั้งประกันยาเทคโนโลยีเครื่องมือหุ่นยนต์
ใช่ครับ ภาพรวมคือมันเป็น sector ที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลยจริง ๆ มีทั้งนวัตกรรมใหม่ ๆ ที่เข้ามาเปลี่ยนวิธีการรักษา อย่างยาลดน้ำหนัก ยาภูมิคุ้มกันบำบัด หรือหุ่นยนต์ผ่าตัดที่เราคุยกัน
แต่ในขณะเดียวกันก็มีความท้าทายเดิมๆอยู่
ครับ ทั้งเรื่องการหมดอายุของสิทธิบัตรยาสำคัญสำคัญ ที่เป็นเหมือนระเบิดเวลา แรงกดดันด้านราคายาที่เพิ่มขึ้นตลอด แล้วก็กฎระเบียบที่ซับซ้อนมากขึ้นเรื่อย ๆ
เหมือนทุกบริษัทต้องหาจุดสมดุลให้เจอ ระหว่างธุรกิจเดิมที่ทำเงินกับการลงทุนเพื่ออนาคต
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือความท้าทายร่วมกันเลย ทำยังไงจะรักษาความสำเร็จในปัจจุบัน ไปพร้อม ๆ กับการค้นหาสิ่งใหม่ ๆ ที่จะมาขับเคลื่อนการเติบโตต่อไปได้
แล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ มันบอกอะไรเราหรือมีคำถามอะไรที่น่าคิดต่อบ้างคะ
ครับ สิ่งที่น่าคิดต่อก็คือ ในฐานะที่เราติดตามข้อมูลเหล่านี้ เราจะประเมินความเสี่ยงกับโอกาสที่มันแตกต่างกันมาก ๆ ของแต่ละบริษัทได้ยังไง ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงที่มันรวดเร็วและไม่แน่นอนแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นคำถามสำคัญเลยครับ